สวัสดีครับ มารีวิวตัวรางนะฮะรางยิงปลานะครับ ตัวนี้จะเป็นรางหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนอก 25 มิลนะฮะร่องใส่ลูกดอก 4 มิลนะครับ ตัวนี้ร่องอมลูกดอกนะฮะถ้าใส่ 4 มิลก็ใส่กลาง รางได้เลยนะครับ ตัวนี้ชัก 75 นะครับ ชัก 75 เจาะ ไกให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ไกกล่องไกฝังรางนะครับ แล้วก็เจาะปีกให้เรียบร้อยนะฮะยาว 130 เซนนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นรางหกเหลี่ยมนะครับ ส่วนตัว นี้จะเป็นราง ตัวนี้จะเป็นรางสี่เหลี่ยมนะฮะได้สีดำนะครับ เจาะปีกเจาะไก อันนี้ ไกก็เจาะให้เรียบร้อยนะฮะปีกก็เจาะให้หนา 6 มิลกว้าง 5 เซนนะครับ ไกก็สล็อตไว้10 เซนกว้าง 9 มิลนะฮะตัวนี้นะฮะ ใส่ลูกดอก 4-5 มิลได้นะครับ ตัวนี้นะฮะนี่นะฮะตันแข็งแรงครับตัวนี้ สีดำนะฮะสนใจก็ ทักมาตามเบอร์โทรนะฮะเดี๋ยวให้ไว้ใน ด้านบนนะฮะคลิป สนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะฮะถ้าเรามีรางนะครับ มีรางนะฮะสล็อตตัวนี้ก็ไปใส่ไกใส่รางสั่งพันท้ายมาก็ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ มีรางก็ ไปใส่ สั่งรางมาใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรางยิงปลานะครับ นะฮะ นี่สล็อตไว้ 19 มิลนะครับ นี่นะครับ พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ออกมาก็จะประมาณนี้นะฮะ สวยๆนะครับ นี่นะฮะ สนใจก็ทักมานะครับ ปีกไกเจาะให้เรียบร้อยนะฮะลูกใส่ลูกดอก 4-5 มิลนะฮะตัวตันนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะตันแข็งแรงนะฮะ130 เซนนะฮะนี่นะครับ สนใจทักมานะฮะตัวนี้ 560 บาทนะครับ รวมส่งราคาเดียวกันนะฮะกับหกเหลี่ยมนะครับสนใจก็ทักมาโอเคครับสวัสดีครับ